งั้นก็ต้องเริ่มถึงความรู้สึกกับคอนเสิร์ตพิเศษครั้งนี้ก่อน
ครับผมคอนเสิร์ตครั้งนี้พวกเราเอ่อ ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกของพวกเราที่บันทึก การถ่ายทำเป็นสามมิติก็คือ ทรี ดี นะครับ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่จาก True Fantasia แล้วก็ทีมงานจากเกาหลีด้วยที่นำสิ่งดีๆมาให้พวกเราทุกคนอีกแล้ว
ครับผมก็ตื่นเต้นนะครับ แล้วก็ดีใจครับผมที่จะได้มีโอกาสดีๆแบบนี้ ทุกครั้งเนี่ยคืออย่างศิลปินเมืองไทยที่ผ่านมาเนี่ยก็คือเราได้แสดงคอนเสิร์ตแล้วล่ะ แต่ว่าแสดงคอนเสิร์ตที่ถ่ายทำเป็นสามมิติเนี่ยเป็นครั้งแรก แล้วพวกเราเป็นกลุ่มกลุ่มคนกลุ่มศิลปินกลุ่มแรกที่ได้รับโอกาสนี้ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นกันมากๆครับ
แต่ละคนมีเตรียมตัวพิเศษกันไปถึงไหนยังไงบ้างครับ
อ่าตอนนี้ก็ <laughs> ตอนนี้ก็เริ่มซักซ้อมกันแล้วนะครับ และเนื่องจากว่าคอนเสิร์ตจะเป็นสามมิติก็จะมีเอฟเฟกต์เพิ่มเข้ามาที่จะทำให้เราต้องใส่ใจรายละเอียดเพิ่มมากขึ้นนะครับอย่างที่เห็นในตัวอย่าง teaser เนี่ยอย่างตอนที่ Aof โยนแว่นอย่างเงี้ยแว่นก็จะเหมือนพุ่งมาหาคนดู เพราะฉะนั้นในคอนเสิร์ตเองก็เหมือนกันจะมีเอฟเฟกต์บางช่วงที่เหมือนคนดูจะได้สัมผัสใกล้ชิดมากขึ้นอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องมาใส่รายละเอียดตรงนี้ครับ
คนอื่นมีอะไรเตรียมอะไรพิเศษบ้างไหมครับ
ครับผมก็อย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะฮะว่าจะมี guest ทั้งในค่ายและนอกค่ายเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะฮะซึ่งความพิเศษตรงนี้ก็ เป็นเป็นเป็น guest ที่พวกเราชื่นชอบนะฮะแล้วก็แล้วก็ติดตามผลงานมาตั้งแต่สมัยเรายังเล็กๆอยู่เลยยังเยาว์วัยอยู่นะฮะพอมาครั้งนี้นะฮะกับคอนเสิร์ตครั้งนี้แบบแบบ ทรี ดี นะฮะก็ตื่นเต้นครับรับรองครับจะต้องมีอะไรประทับใจแน่นอน
แล้วตัวพวกเราเองล่ะครับจะมีอะไรที่มันฉีกจากที่หลายๆคนเคยเห็นบ้างไหม
ข้างบนเลยฮะ
ก็ถือถือเป็นตัวแทนของทั้งหกคนแล้วกันนะครับเรื่องพูดถึงเรื่องการโชว์คอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยครับก็การที่เรามีเวลาซักซ้อมมากขึ้นก็เลยมีโอกาสได้ดึงความสามารถอะไรที่แบบไม่เคยแสดงในคอนเสิร์ตไหนๆมาก่อนอย่างเงี้ยฮะแต่ละคนก็จะมีออกมาแล้วก็แบบการได้มาผสมผสานร่วมมือกันนะครับระหว่าง guest ที่เชิญมาด้วยเนี่ยมันก็จะแบบว่าสนุกมากมันและมากมันมากขึ้นนะครับผม เพี้ยน
มันมันมัน
จะมันอะไรครับ มันจะมันมากขึ้นครับ แล้วก็เลยอยากจะเชิญชวนและไม่อยากจะให้พลาดครับ
แต่มันเป็นคอนเสิร์ตที่ต้องใส่แว่นดูบางทีแบบว่าแฟนบางคนอาจจะไม่ชอบใส่แว่นหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะรู้สึกอะไรยังไงบ้าง
อ๋อที่ที่บอกว่าต้องต้องใส่แว่นดูเนี่ยคือความจริงใน part ของคอนเสิร์ตที่เราแสดงร้องเพลงเนี่ยคือดูตามปกติเลยครับแต่ว่าที่เราต้องใส่แว่นเนี่ยเพียงแค่บางจังหวะที่เป็น วี ที อาร์ เป็นภาพนำเข้าโชว์หรืออะไรพวกนี้ครับเราก็จะใส่ตรงนี้เข้าไปให้มันมีอรรถรสมากขึ้นครับ
ใช่ครับ
แต่อีกอีกไม่ละ อีกอีกอย่างนะคะถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบใส่แว่นนะคะถ้าเกิดเห็นภาพจริงๆที่เราถ่ายทำออกมาหนูว่าคงต้องหยิบขึ้นมาใส่แล้วแหละคือเพราะว่าจากภาพจากจากอะไรทุกอย่างที่เราถ่ายทำไปคือมันน่าดูจริงๆอะค่ะเพราะว่าถ้าเกิดใครไม่ชอบดูเนี่ยหนูว่าครั้งเนี้ยคงปฏิเสธไม่ได้
ใช่ครับ
กับเพลงในคอนเสิร์ตครั้งนี้ของแต่ละคนตอนนี้เตรียมตัวอะไรยังไงบ้างครับ
อ่าเพลงเนี่ยต้องบอกว่ามีเป็นเหมือน หก โชว์ใหญ่ๆนะครับที่แต่ละคนเนี่ยก็ได้ร่วม plan ร่วมเลือกเพลงเองแม้แต่ guest เราก็ได้ร่วมนำเสนอความคิดเห็นว่าเราอยากจะร้องกับใครอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นโชว์แต่ละอันเนี่ยออกมาเป็นตัวตนของเรามากที่สุดแน่นอนแล้วแต่ในแต่ละ part ก็จะมีทั้งอันที่เป็นตัวของเราเองและอันที่เป็นเหมือนเซอร์ไพรส์ที่แบบ
ใช่
เอ๊ะคนไม่คิดว่าเอ๊ะเราจะทำแบบนี้ได้ด้วยอะไรเงี้ยครับ
มีเพลงตัวเองด้วย
มีเพลงและที่สำคัญคือมีเพลงใหม่ของแต่ละคนนะครับที่เป็นซิงเกิลจาก The Winners Project ตอนนี้ครับ
ณวันนี้เรียกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มทุกคนหรือยังครับ
ใจใจเต็มร้อยนะฮะใจพวกเราเกิน
ซ้อมต้องซ้อมอีกนิดนึง
เกินร้อยแต่ว่าเหลือเหลือเวลาซ้อม
ครับผม
อีกประมาณน่าจะประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ที่ต้องซ้อมกันยาวนะ
เดือนกว่าๆครับ
เยอะใช่
ครับ
guest อะคะ guest ที่ยี่สิบคนนี้มีใครบ้างอะไรพอจะยกตัวอย่างได้ไหม
อ่า guest ก็จะมีพี่นัทมีเรียนะครับอ่าพี่แมวจิรศักดิ์ปานพุ่มสิงห์เหนือเสือใต้
ครับ
อ่า
ชัยชัย
ชัย ชัยพินิชัยนะครับแล้วก็ในค่ายของเราเองก็มี
ครับผม
พัชชาต้อนตีนะครับวง วัน ทู ทรี Soul วง จี ทู จี เรียกว่ารวมพวกเราแล้วก็รวม guest แล้วเนี่ยขึ้นเวทีมากกว่า ยี่สิบ ชีวิตนะครับ
เจอหางเครื่องผมอีก
ได้ไม่ได้อันนี้ อ๋อตอนนี้ยังครับตอนนี้ยังครับแต่ว่าเร็วๆนี้
คุยคุยงานกันมากกว่าครับว่าเออเราจะร้องเพลงประมาณไหนดีและอยากให้แนวแบบโชว์ที่เราแสดงกับ guest เนี่ยไปในทางไหนอะไรเงี้ย
ครับผม
ตอนนี้คือในเรื่องของ guest นี่ตัวโชว์นี่สรุปหรือยังฮะหรือว่าแค่มีการแค่พูดคุยเบื้องต้น
อ๋อสรุปแล้วครับสรุปแล้วรู้แล้วว่า guest คนไหนจะร้องกับคนไหนแต่เรายังบอกไม่ได้นะตอนนี้อ่า
ใช่ครับ อ่า
หัวเราะทำไม
ฝาก
ครั้งนี้เลย
ครับ
อ่ะ
อ่าครับก็ฝากคอนเสิร์ตนี้นะครับ พวกเราทั้ง หก คนแล้วก็ทีมงาน True Fantasia แล้วก็ทั้งทีมงานอาของเกาหลีที่เป็นทีม production เกาหลีนะครับ ทุ่มทุนสร้างแล้วก็ทุ่มแรงทุ่มใจกันมาก ๆ กับคอนเสิร์ต Krungsri The First ทรี ดี Concert Victory of the Winner ซึ่งจะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้นะครับ ก็อ่าฝากไว้ในอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับ เพราะว่าอืมถือว่าเป็นครั้งแรกของเมืองไทยนะครับที่สร้างปรากฏการณ์และประวัติศาสตร์ผมว่าหลังจากนี้ก็คงจะมีมีขึ้นมาอีกอะฮะในคอนเสิร์ตนี้นะครับ ก็จองบัตรได้ที่
ดับเบิลยู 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 อี ขีด บุ๊กกิ้ง ดอท คอม หรือว่าแค่โทรศัพท์ง่ายๆ ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า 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 แล้วก็กด สี่ ค่ะ
แสดงที่ไหน
แสดงที่ Indoor Stadium หัวหมากค่ะ
ครับ